เชิญท่านนายกเลยค่ะ
กราบเรียน พระท่านพลตำรวจเอก อดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรี ว่าการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษที่เคารพครับ เรียนว่า พื้นที่ ทั้งหมด9ไร่ตรงนี้ เป็น ที่ดินที่คุณพ่อซื้อไว้ แล้วก็ เอาไว้ให้ทำธุรกิจ ประกอบสมาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัว ปัจจุบันเนี่ย ก็ทำวัสดุก่อสร้าง นะครับแล้ว ในขณะนี้เนี่ย สภาพสังคมแล้วก็วิธีการ ในการสร้างตนเนี่ย มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัย จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปตามสภาพเศรษฐกิจ นั้นในขณะนี้เนี่ย ผมก็เลย ได้รับ บัญชาจากภรรยา ว่า ควรจะเปลี่ยน เส้นทางบ้าง ทำอะไรที่มันเสริมขึ้นมานะก็เลยคุยกันสองคน นะภรรยาก็มีความคิดริเริ่มที่ดีเขาก็คิดไปหาช่องทางหารายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะ มาเปิดในลักษณะของ Community Mall นะเพื่อให้เป็นการ เสริมเรื่องการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเขตอำเภอ Pakchong นั้นจึงเกิด @Pakchong ช็อปชิมชิลขึ้น เพื่อให้ สร้างศักยภาพการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจ ในเขตเทศบาลเมือง Pakchong ต้อง กราบเรียนว่าตรงนี้ ทำด้วย ความตั้งใจแล้วก็ ความ พยายามอย่างยิ่งเพื่อให้ เศรษฐกิจ ดีขึ้น นะไม่ได้เศรษฐกิจมวลรวมทั้งหมดนะครับแต่เป็นเศรษฐกิจของ ในเขตเมือง เพื่อดึงนักท่องเที่ยว ให้เข้ามาในเขตเทศบาล นะจะได้เป็นการสร้างเศรษฐกิจของคนในเขตเทศบาลด้วย อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ นักท่องเที่ยว ในต่างจังหวัดต่างอำเภอ ได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในเขตเทศบาล นะครับก็ ในโอกาสวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระท่านรัฐมนตรี ที่กรุณาให้เกียรติ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่กรุณา มาร่วมขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เกียรติผม พื้นที่ตรงนี้ จะสำเร็จได้ไม่ได้ด้วยผมสองคน จะสำเร็จได้ด้วยพี่น้องประชาชน แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้า นะครับที่มาร่วมกันอยู่ตรงนี้ ต้องกราบขอบคุณ ครับบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลผมขออนุญาต กราบเรียน พระท่าน พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรุณา ให้เกียรติขึ้นกล่าวคำอวยพร และให้โอวาทแก่โครงการ แอด Pakchong ช็อปชิมชิลณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่าน รองผู้ว่าการจังหวัด นครราชสีมาท่าน วินัย วิทยานุกูล ท่าน รองผู้ว่าการภูธรภาค 3ท่านรองผู้การ จังหวัดนครราชสีมา ท่านนายกเทศมนตรีเมือง Pakchong ท่านคมกิจนะครับแล้วก็ภรรยา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีความดีที่ได้มา ร่วมในการเปิดนะครับ Pakchong ช็อปชิมชิลในวันนี้ครับก็ถือว่าเป็น mall เป็น community ที่ดูแล้วมีความยิ่งใหญ่มากนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับ จริงๆแล้วผม มีความคุ้นเคยกับ Pakchong มานานเป็น10 ปีแล้วครับ แล้วก็จริงผมไม่ใช่อื่นไกลครับผมเป็นชาว Pakchong ไปแล้วครับ ผมเป็นผู้จัดการภาค 3 เมื่อปี 47 ก็มีตั้งความหวังว่า อยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ได้มาอยู่จริงๆ ก็ได้เริ่มมาทำรายการตั้งแต่ปี 50 ครับ วันนี้เวลาแป๊บเดียวก็ 8-9 ปีแล้วครับ แล้วก็ได้มีความคุ้นเคยกับท่านนายก หลายๆท่านนะครับที่นี่ก็มีตั้งแต่ เจ๊หัวครับน้องอุ๊ดนะครับ แล้วก็ครอบครัวของ พี่เกื้อนะครับก็ทำให้ผมได้มีความคุ้นเคย และได้เห็นการเติบโตของ Pakchong มาอย่างต่อเนื่อง Pakchong ตั้งแต่ปี 47 ที่ผมมาอยู่ครับกับวันนี้ไม่เหมือนกัน มีการพัฒนาการเติบโตอย่างมากก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็ทางเศรษฐกิจแม้ที่อื่นจะไม่ดี แต่ที่นี่ก็จะมีการเติบโตการก้าวกระโดดอย่างยิ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตามที่ท่านนายกได้ปรับเปลี่ยนธุรกิจ มาเป็นการทำธุรกิจอีกแบบหนึ่ง นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้คนมาซื้อของให้คนมาชิม นะครับ ในอาหารต่างๆ ก็ถือว่าเป็นมอที่ดี ได้สามารถดึงลูกค้าดึงคนให้มา จับจ่ายใช้สอย เป็นการเพิ่ม เศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนชาว Pakchong ก็ถือว่าเป็นความคิดที่เริ่ม ที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน อันนี้ผมคิดว่าก็ เป็นการทำให้กับบ้านของเราจริงๆ ก็ผมก็ให้ตบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ แต่ก็ตามครับผมในโอกาสนี้ก็ต้องขออวยพรให้กิจกรรมของ Pakchong ช็อปชิมชิวของท่านนายกนะครับ จงมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และก็ เป็นมอเป็นสถานที่ที่คนเชื่อถือเชื่อมั่น มาจับจ่ายใช้สอย มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนตลอดไปสวัสดีครับ
และในลำดับถัดไปนะคะ ขอให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วตัดริบบิ้นเพื่อเปิดงาน Pakchong ช็อปชิมชิลเลยค่ะ